โอ้โห บอกเลยนะคะ แรนดอมวันนี้นะคะ เป็นไพ่คู่นี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นอิสระนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปไหนก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้นะคะ มันเป็น ความรู้สึกของคนที่เหมือนกับ เพิ่งจะ หลุดพ้น อะไร มาจากบางสิ่งบางอย่าง นะคะ มันจึงทำให้คุณเนี่ยเห็นไหมคะ ตอนนี้ลันลา คือแบบ มีความสุขมากนะคะ ฉันอยากจะไปนั่นไปนี่ ทำนู่นทำนั่นทำนี่นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ แฮปปี้กับชีวิต เป็นพลังงานนะคะ ของคนที่กำลังก่อเกิดใหม่ เห็นไหมคะ ผีเสื้อ นะคะ ภาพแห่งผีเสื้อนะคะ หมายถึงอะไร คุณนะคะ เพิ่งจะ ได้ออกมาจาก คือมันเป็นการถือกำเนิดใหม่ คุณเพิ่งออกมาจากการเป็นดักแด้อะนะคะ คุณเคยเห็นดักแด้ไหมคะ ตัวดักแด้เนี่ยนะคะ เวลามันจะแบบ คือเวลามันกินอาหารน่ะ มันก็จะอยู่ตามต้นไม้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะเป็นผีเสื้อ ถูกไหมคะ ทีนี้ในช่วงเวลานั้นน่ะ คุณเป็นหนอนดักแด้อะ ช่วงนั้นน่ะคุณแบบเปราะบางมากนะคะ ใครมาแตะต้องอะไรก็มันก็มีสิทธิ์ที่ตัวดักแด้นั่นน่ะ มันจะตายหรือตัวมันจะแตกได้ นะคะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นน่ะ คุณค่อนข้างที่แบบว่ามันมีความทุกข์นะคะ มีความกลัว มีความวิตกกังวลนะคะ คือจะทำยังไงให้ชีวิตอยู่รอดนะคะ แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้อะแต่ตอนนี้คุณผ่านความเป็นดักแด้มาแล้ว แล้วมาเป็นผีเสื้อคุณโบยบินได้ คือคุณผ่านจุดช่วงเวลาที่คุณกลัว ช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่คุณเก็บเนื้อเก็บตัว ช่วงเวลาที่คุณต้อง เซฟตัวเองนั่นเองอะนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ พลังงานไพ่วันนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรอีก อุ๊ย ไพ่เด้งออกมาแรงมาก โอ้ย นี่ <laughs> คุณกำลัง รู้สึกว่าคุณกำลังมีความรักนะเนี่ย <laughs> เนี่ยไพ่เด้งออกมา หัวใจของคุณตอนเนี้ยมันสดใสลันลาเหลือเกิน เหมือนคุณเนี่ย กำลังจะมีความรักกับใครบางคนนะ คนคนนั้นเป็นคนที่คุณถูกอกถูกใจมากๆเลยอะ นะคะ แล้วยังไงต่อ โอ้โห ช่วงเวลาที่คุณแบบว่า จริงๆด้วยอะนะคะ ช่วงเวลาที่คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค ภาระอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณต้องแบกตอนนี้มันสิ้นสุดแล้ว แต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะ คนคนนั้นเป็นคนที่เพียบพร้อมมากเลยอะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนทางไกลนะคะ เห็นไหมคะ ภาพหอไอเฟลอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ไพ่ของนกนะคะ ที่โบยบิน บนศีรษะของผู้ชายเห็นไหมคะ คือคนคนนี้นะคะ เป็นคนทางไกลนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ภาพนกขึ้นมานะคะ หมายถึง คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษา แล้วคุณนะคะ ก็เจอเขาแล้วนะคะ นกเนี่ยนะคะ เป็นนกคู่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คือมันเป็นไพ่นะคะ ของคนที่แบบว่า เข้ามารักคุณนะคะ แล้วคุณเองก็ถูกอกถูกใจ แล้วคุณเองรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจให้กับคุณ แล้วก็ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์กับคุณ เห็นไหมคะ มีไพ่น้องหมาด้วย อาจารย์เข้าใจแล้วว่าทำไมขึ้นไพ่คู่มาเมื่อกี้มันเป็นไพ่คู่ของผีเสื้อนะคะ แล้วก็ อุ๊ย อาจารย์คันจังเลยอะ <chuckles> ขออภัยด้วยทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าเหงื่อก็ได้วันนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วอาจารย์เองก็เพิ่งจะทำนู่นทำนี่เสร็จ บางทีอาจจะมีเหงื่อไหลแล้วมันคันนะคะทุกคนนะ ต่อเลยนะคะ ขยะแขยงนิ้วอยากจะไปล้างมือมากนะ พอโดนเหงื่อ เอาละทุกคน <chuckles> นะ แล้วคุณเองรู้สึกว่าเขาคนนี้จริงใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้ใช้ได้เลย มีความจริงใจให้กับคุณ มีความซื่อสัตย์ให้กับคุณนะคะ คุณก็เลยลั้นลานะคะ คุณก็เลยแบบมีความสุข เพราะว่าคุณได้เจอใครคนนั้นแล้วที่ถูกอกถูกใจนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ ความรักของคุณจะสมหวังไหมกับคนคนนี้ คนที่คุณถูกอกถูกใจเขา และเขาเองก็ถูกอกถูกใจคุณนะคะ เอามาดูซิ อาจารย์แม่อาจารย์เจ็บคอดีขึ้นแล้วนะคะ อาจารย์แม่อาการเจ็บคอดีขึ้นแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าอาจารย์จะพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เนาะ บางทีพูดแบบสลับคำสลับตำแหน่งอะไรกันบ้างอะไรก็ไม่รู้ อุ๊ยทุกคน ไพ่ใต้สำรับขึ้นมานะคะ บอกเลยอะคุณจะสมหวังไพ่แต่งงานขึ้นมา ไพ่คู่ขึ้นมานะคะ อาจารย์แม่ดีใจด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะบอกไว้ก่อน เขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ แต่คุณเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่พร้อมยังไม่อยากผูกมัดนะคะ เขาเองก็เช่นกันนะ ก็แบบมีความลังเลอยู่นะคะ มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่า ยังไม่พร้อมในขณะนี้นะคะยังไม่พร้อมเป็นเพราะว่าอยู่ไกลกันนะคะยังไม่พร้อมผูกมัดแต่ในอนาคตนะคะบอกได้เลยมีเกณฑ์ที่จะได้สร้างอนาคตสร้างครอบครัวบางคู่บางคนนะคะมี plan นะคะถ้าแต่งงานกันแล้วก็อาจจะมีลูกด้วยกันแต่บางคู่บางคนนะคะอาจจะมี plan ที่ว่าอาจจะไม่มีลูกนะคะอาจจะอยู่ด้วยกันนะคะท่องเที่ยวด้วยกันนะคะอยู่กันแบบ มีความสุขตามประสาคนแก่คนเฒ่าอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยไพ่แต่งงานขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะน้อมรับพลังงานดีๆไปเลยนะคะคนคนนี้ขี้หึงนะเขาขี้หึงขี้หวงนะคะทุกคน คนที่เข้ามาชมนะคะในคลิปวันนี้นะคะเป็นชาว พลังงานนะคะธาตุดินนะคะมังกรกันพฤษภนะคะแล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะน้อมรับพลังงานดีๆกันไปเลยค่ะทุกคน ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ทักบ้านเขียวนะคะ Line แอป honey.456 นะคะทักบ้านเขียวทักแอดมินนะคะมีแอดมินคอยตอบกลับนะคะทุกคนนะบ๊ายบายแล้วพบอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ